อันนี้คือกองอำนวยการใช่ไหมนี่กองอำนวยการต้นกฐิน วันนี้มีแต่คนสวยๆมาอยู่
เห็นแต่ลูกบ้านเจ้าของ
มีพระเพิ่นมารับเนาะค่ะเนาะ
ไปที่ไหนที่เจอกันแบบนี้แหละ
รับเนาะ
เราไม่ทิ้งกันไว้ข้างหลัง
ค
เราจะไปุด้วยกันนะครับเนาะ
ณพี่ภัยคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เพลงนี้จะว่าร้องถูกที่หรือไม่ถูกนะ
สวัสดีค่ะ
สบายดี
มาทีไรก็เห็นให้ร้องแต่เพลงนี้ทุกที
สบายดีเริ่มลุกขึ้นได้แล้วมาแล้วจ้ะมาแล้วก็เลยแบบว่า
คุณใครจำได้หมดแล้วมั้ง
มาเจอพี่สาวจ้ะ
โอ้ยสงสารน้อง
ปีนี้เลยบ่ได้มาร่วมโรงทานมาแต่
จ้ะ
ร่วมเฮ็ดเพ็ญนำเพิ่นซื้อถ้วยซื้อชามมาถวาย ค่ะ
คิดฮอดน้องนุ่งคือเก่าเด้อ
จ้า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 ขอบคุณค่ะพี่
อย่าลืมนะครับ อย่าลืม
อันนี้คือกองอำนวยการที่เพิ่นไปบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ
โอ้ขึ้นยังไม่ถูก
มีแต่คนสวยๆอยู่กองอำนวยการพาเพิ่นก็รับถวายรอถวาย ผู้ใดสิมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานตอนนี้ก็มาเด้อจ้าเด้อท่านอยู่เด้อจ้าเด้อ มาร่วมบุญร่วมกุศลนำกันค่ะ วัดบ้านสายตีเก้า ปีละหนึ่งครั้งนะคะ มาจ้ามา
งงว่าตังพันหรือตัง500
เนี่ยตัวเล็กตัวน้อยก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะ
คนร้องกับคนเปิดก็เหมือนกัน
เห็นบ่ คนก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย แดดก็แดดแดดเดี๋ยวพระได้เวลาเพิ่นฉันเพลแล้ว
ได้มาพบคนงามสาวแหล่โอ้สาวแหล่ความงามมาตาหวาน
เสด็จแม่เสด็จแม่ก็นั่งอยู่ข้างใน บ่ได้ไปไสเดินไปไสบ่ได้ยายเดินไปไสบ่ได้ก็อยู่แต่ในวัดนั่งเป็นประธาน
ได้มาพบ